อืม
ลูกสาวจะแต่งงานใหม่ลูกสาวมันถามพ่อจะเอาเท่าไหร่อีกอะ <laughs> บอกว่าลูกสาวลุงเดช
แล้วหมวยจะ
แล้วลุงเดชว่าจะได้
ก็ว่าตามใจเลยกะ
แต่
มันจะหูอันหยังไปอันหยังวะ
เฮ้ยกูก็เอาเมื่อกูก็เมา
ก็ดูใจเขาอ่ะ
เอออันเนาะคะแนนเขาเรียกดอกกุ้มตะลุงเหยบ้านกับมีอยู่ยังบอกเขามัน
อืม มันซื้อแล้วอ่ะ
ซื้อแหน
ซื้อหยังเท่าเฮาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผ่อนนะกำได้จะหมดเนาะ
ก็พรน่ะเงินพรน่ะที่ซื้อไว้เนี่ย
อืม เงินผ่อนสามสิบปีทำโมสั่งโคมึงว่ามันจะโพสต์วะ
ก็
กูว่าน่ะ กูบอกเขาแม่งแม่งเอ้ยเก็บสตางค์มาแปลง แปลงข้างป่อเท่ามันก็ได้กูไหวบ่หรือว่าซื้อตีดีกว่าก้าจะไปสั่งผ่อนเปิดมันท่อนะผ่อนบ้านเนี่ย
โอ้
มันใจมันอยู่หันแล้วไง
มันจะน้อยนะ
ฮะ
เขาก็มันไปอยู่หันแล้วไงถึงว่ามันเจ้าไปตลอดไง
มันไปอยู่ไหน ก็ถูกแล้วมึงหูว่า ถ้าสมมุติว่ามึงว่า ถ้าเปิดบอกว่าผ่อนเดือนละหมื่นนี่นะมึงต้องผ่อนหมื่นห้าหรือว่าหมื่นสามมึงเข้าใจว่า ถ้ามึงไปผ่อนเดือนละหมื่นนี่มึงผ่อนดอกเวินกูจะบอกให้มึงหูไว้
กินดอก
มากินดอก ต้นยังอยู่เหมือนเดิมนะจะบอกเฮ้อ
เอาถึงเมื่อแสนเนี่ยก็
เอา มันก็ได้กับนี่ได้
จ่ายไปหมื่นเลยเดี๋ยวก็เป็นดอก
นะโอ้เจ้าหังกูฟออินเทอร์เน็ตฟออย่างมันละมดอะจะบอกเฮ้อถ้าสมมติว่าสามสิบปีก็จริงจะก็ถ้าเป็นบอกว่าเดือนละหมื่นมึงจะไปจ่ายเป็นเดือนละหมื่นได้เหรอมึงต้องจ่ายหมื่นห้าหรือว่าหมื่นหมื่นสามสามพันก็ห้าพันเนี่ยเป็นเงินต้นลุงเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
หมื่นนั่นคือเป็นเงินดอก
คอเนี่ยหูหมดละ
กูจะบอกเฮ้อ
จัดหู
แต่อะ
มันก็มันก็เป็นความยุ่งเห็นนะ
ก็ ลุงว่าอันมาแต่งบ้านมาแต่งบ้านให้หน่อยมาอู้กันบ้านให้ที่ไรจะว่าอ่ะให้ใจนะวันนั้นก็อยู่ฮะนะมันจะมีวันเนี่ย
เอาเถอะนะ ตัวตบ
ไม่ใช
คนนี้เนี่ย่
คนใหม่นะ
กูหันแล้วอะลุง
ฮะ
คนหันแล้วเด็ดมาอยู่ออกสิ
กูหันแล้วอะคนใหม่เนี่ย
สิอันมาคนที่แหนมเด็ด
ไอ้เหรอกูร้องขอนแก่นบ่อย กู
กูก็ว่ามันเป็นแม่ยิงอีกยังวะวะ
เออ
ใคร
มันมาอู้ก็
บ้าตัวน่ะ
มาอู้ก็
มาคนหันแล้วกันเหม็นมันยิงไง
ลุงอะ
แจ้งแจ้งคนใหม่นี่ก็เหมียน
อีนี่ไม่ยิง
ไม่ยิงกะ
เออ
มันเป็นทอมไม่แก้วกูว่า
เป็นท้อง
ท้อมแม่
แล้วอีฝนอีฝนอีฝนมันสอบทอมกูว่าแล้วอะ
อีท้อมแม่
กูก็ว่ามันเป็นแม่ยิงกูว่ามันเป็นปัจจัยเสียงมันเป็นแม่ยิง
ก็น่าเอ๊ะว่า ก็มันว่า พ่อคุยกับเขาเขาเพิ่งออกห้องน้ำมามันว่า มันก็ออกมาอู้นะกลางแม่ยิงนี่ว่าฟังเสียงมัน
กูก็ว่ามันเป็นแม่ยิง แม่ยิงกับตายมันเถอะ
เอาโทรศัพท์กับมึงกะ
เออสงสารนี่ก็ดังปล่อยเนี่ย
มันเป็นแม่ยิงกูก็พอละเอ๊ะอีนี่มันไม่ใช่ปัจจัยนะกูว่ามันเป็นแม่ยิง
เป็นไม่ยิง ฟังเสียงแล้วเป็นไม่ยิงจะได้กับยิงสัก
ตายจะมันแต่แม่ยิงปัจจัยจะมัน
เอามาแต่งเดี๋ยวบอก
คะแนนมันเลี้ยงกับกุ้มเถอะคะแนนมันเลี้ยงกับกุ้มเถอะเดี๋ยวเธอ
ไม่ได้พูดมาแต่งเองเด้อืม หมูยังหมูแล้วมาแต่งบ้านพวกกันอย่างนี้มันมาแต่งสิ
มาแต่งบ้านเฮานี่มันเป็นอย่างมาถึงก็มัดมือมัดมือกันแล้วอะอี
ปจะไปจะมาแต่งเพะลุงปกแต่งหาแม่ปกะเออ
เออแต่งให้พวกอะเห็นไหมเก๋บะเออ
บ้านนี่เถอะ ปอยู่กับแม่ปก็ไปหาแม่มันปกะ
ก็มาแต่งกับตัว
กูจะพอมันจะให้มึงกี่บาท <laughs> โทรมาถามจัดดีลูก
เธอว่าอะไร
ก็ลูกสาวมึงนะกามันโทรมาถามพ่อจะเอาเท่าไหร่ลูก
เออ มันมัน
แต่กูจะพอมันจะให้มึงกี่บาท <laughs> ไปยายแก้ว
แล้วหมอนี่ทำงานอยู่ปุ่นนะบ้านนั้นปุ่นนะ
อืม
เป็นยิ่งหมอนี่
มันว่า
เออ
อันเมียมันเนี่ยกับมันเนี่ยเนี่ยหังแม่ยิงนะเสียง
ก็ไม่ยิงไงกูก็ว่ามันเป็นไม่ยิงมันไม่ใช่ปัจจัยเออจะไปจุไปหลอกมันได้เด้อไม่ยิงมันน่ากลัวนะจะบอกให้
โอ้คอมนะ คอมมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
มันฆ่าตายเด้อกูกับกลัวจะเอียจะยังปัจจัยนะสมัยเนี่ยมันฆ่ากันง่ายกูกลัวแต่มึงก็สอนลูกสอนหลานสอนลูกเด้อเด้อ
เฮ้ยคนหนึ่งอยู่คนละตีละแห่ง
ก็อู้โทรศัพท์ก็สอนมันไง
ก็บอกแล้วนะบอกกูยังอะ
อืมมึงไปจู้ไปหลอกเปิ่นบดฆ่ามันนะก็สอนมันน่ะไผจะจู้ไผไผจะหลอกไผมาลูกตัวกับมิอย่างสักอย่างอู้ถึงว่าเออเถอะ
มันก็ดึงมีอย่างนี้ยังอะ
น่ะ
มีแต่ผ่อนบ้านนะเหมือนเนี่ยมันว่าก็ย่าห้านย่าในกรุงเทพแผลแผลจะไปอ๋อคนแถวนั้นไปอยู่มาว่ะอ๋อน้องคิดว่า
แต่งกับเขาไป
นอกจากอีสานมา
ไปญาติพี่น้องเขาอะ <laughs> แม่มันนักอะตามใจมันเถอะได้เถอะแต้มได้เอาไปจะแต้มได้
มันว่าอืมก่อนเดือนเมษามันว่า มันว่านะ
อืม
จะว่าให้มันเจ้าเร็วๆผีเนี้ยจ้าว่ามันเนี่ย
แต่มันอย่างว่าลูกสาวตัวน่ะพี่กลัวเปิ่น <laughs> ลูกสาวตัวนี่แหละน่ากลัวเข้าใจปะอืมนี่ปะตัดขนมเปียกอะ
นี่กู
ไหน
เห็น
เอาให้มันเลยปะ
มากเลยสิ
มันเอาไปกินมันตามใจมัน
คือผู้ใจชอบ
เอาแข็งเดี๋ยวก่อนตัดเอาใส่นี่เอาพริกใส่เอาน้ำพริกใส่เดี๋ยวก่อนตัดอันนี้ก่อนขนมเปี๊ยะแค่ไหนขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
เกินไป แล้วอย่างเดียวมึงเอาเนี่ยว่ามึงเอากะเพรากะเพรามึงกูเนี่ยมึงจะรอแกงนั่นอีก
คุกค่ะ
หมอน้อยอีก
มันแก่นะกันรอแก่มันเคี้ยวกะเพรามันแก่คนน้อยจะลุกนำได้คอยน้อยสักคำหน้าหน้ามันแก่นะก็ไปถึงมีอย่างสักอย่างตลาด
อ้วนโลกในลาบแต่น้ำพริกหอต้มเหียลาบน้ำพริกหม้อ
ปอมึงปีบ้านคำนี่
กูถึงว่า
อืมของกินมันมีให้แล้วเนี่ยปอมึงปีเป็นยาซ้ำ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยยังแหม
อืมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบเนี่ย
เปียงพริกเปียงหาเปียงเกีย
เดี๋ยวไปสอบเนี่ยทำพริกพันเสีย
ตำเนี่ยอย่างนี่รอพริกแบบกูก็เฮอไปเนี่ย
พริกลาบกับพริกแกง
พริกลาบพริกแกงเหม็นกัดนะแก้ว
เออพอเสียผู้ชายสวยตาที่บ้านเหรอหรือว่าเสียเอาพริกอันหลากกับพริกแกง
ตักเธอไปนี่จะกินมดไปนี่ก็ถาม
โอ้วันนั้นกินหมดครึ่ง
แต่เออเอาเอาไปเลยอันเกินหนึ่ง
อืม เมียนเดียวนะกองกี้
มึงว่าอันตะแดนนี่ลุง
อื้อหือ
อันตะแดนแก้วสองร้อยห้าสิบป่ะนะ
นี่
ปู้นี่ซื้อมาเนี่ย
มึงหันเหรอ
เนี่ยดีเป็นสื่อมาฮือ
หลานสะใภ้เขาซื้อมาให้ไอ้นี่
มาละกู
อ๋อ
หากว่ามันต้องซื้อมา
ปล่อยทองก็ไข่
สองร้อยสิบก่อน
ไผ่ไผ่ก็ซื้อ
เนี่ยนะแม็กกะ
คนไทยแบบจะซื้อมาให้เอาลงมาไปแกง
เอาคนคนไทยไปกับย่าเอียเลย
ก็มาเถียงสตังค์ของเฮ้ยได้เข้านี่
จะยุ่งกับมึง
เดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูจะเอาเข้าเอาอะไรมีแล้วปะ
มองมา
เขานึ่งมากันลุง
เออ
มึงหุงข้าวแล้วกะ
ทั้งหูทั้งนึง
เอาตามแสงจันแก้วสรุปว่ากูเอา
พอมึงบาทอะมันหักหุงทั้งนึงว่ะ
เออกับหุงน้อยเขานึ่งมันปอไงกูนึ่งน้อยเดียวเลยเจ้าอ่ะกับหุง
มันใจมองเข้าอันเดียวกันนั้นหนึ่งทั้งหนึ่งทั้งหุง
แล้ว กูกินข้าวสองเที่ยวมึงเที่ยวอยู่แล้วมันคืนน่ะ
เอาแกงมึงนะ
ครับอ่ะ
อันนี้มันเบอร์แผงสามหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่
เบิร์กคุณนี่แหละ
เอ้าไม่มีหลายเบอร์หรือเปล่า
แต่กล้าจับใจมาอยู่มึงเอาอย่างไงมา
มันใจของมึงมาแล้วนี่สิ
แกงไง
แกงจะแก้มมันละลุง
เออ
เจ็บหัวอ่ะเจ็บหัว แกงจะแก้มอยู่หันมาถามว่าแกงเนี่ยบ้านละเออ
ห้าโมงสามเอ็ด
ถูกแล้วก็กูไปบ้านแม่ซอสได้แกงได้ขนมเนี่ยบ้านละ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะ
ไปละ
เออเอาให้ในเนี่ย.